ของผมมาแล้วนะครับกาแฟดำ อ๋อของพี่โบมายังเนี่ย
โอ้ยสะดุดหอดปาก ล่มเกือบหมด
อเมริกาโน่ หลอนหรือไม่สาวครับเนี่ยโดดไม่ดูโดดโดดโดดไม่รู้โอ้กลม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 ลงมากลมลงมาดูกลมลงกลมลงมาให้หมูเพิ่นเบิ่งดูนี่เพิ่นบ่เห็นหลอดนะ
ก็สิ ก็ สิดูดได้อัน ใจเกือบขาด
เออดีดี
อืม อืม
โอ้ยลืมมาเขียววัง
อ่า
ของผมนี่ดำ ดำปื้อๆเลยเนี่ยผมไม่กินใส่น้ำตาลมานานแล้วนะครับ
งานได้แล้ว
โอ้ชื่นใจชื่นใจ ดอกกระเจียว โอ้ต้นไม้เยอะ โอ้ยโอ้ยมันเดือดเดืองดัง
ใช่ไหม
นี่นะครับผาสิง
มันเนี่ย
ภูผาสิงชื่อเต็มๆ กาแฟภูผาสิงไอ้ห้องมุมห้องสมุดตรงไหนครับ
มันฝนตกหนูเลยเอาหนังสือไปเก็บก่อน
เพราะว่าเคยคุยกันอยู่ เคยหนังสือมาให้อยู่ เดี๋ยวจะสั่งซื้อกับอาจารย์สมชายมาให้อาจารย์สมชายเนี่ยเขาเป็นคนแต่งเพลงดังๆเลยล่ะ เขาชอบหนังสือเขากำลังระบายหนังสือแบบถูกๆ
หนูจำได้ไหมไม่ใช่พี่หรือเปล่าคะที่ ตอนนั้นอยู่ที่คีตกวีแล้วไปวาดรูปนางหงาร้องเพลง
จำไม่ได้ครับ ตั้งแต่ สุขภาพไม่ค่อยดีเลยสมองเลือน
เพราะสัญญาณเน็ตบ่มี
ของผมกาแฟดำของผู้กองเพื่อนน่ะคาปูชิโน่
อืม
เย็นหวานจ้วยๆ
อืม สัญญาณเน็ตไม่ดี หลอด
อัดไว้แล้วค่อยไปโพสที่บ้าน
หลอดสั้นก็มีอยู่
ว่าบรรยากาศเดี๋ยวคิดถึงเพื่อนปุ๊กกี้ไหม
อืม
คิดถึงเพื่อนปุ๊กกี้คิดถึงแม่อิ๋วไหมคิดถึงแม่ผู้ใหญ่
แม่ แม่ผู้ใจ
แม่ผู้ใหญ่คิดถึง ท่านว่าที่ในอำเภอเดียว พูดได้อีกนะ หมู่ห้อ แต่เขาเจ้าบ่คิดฮอดเขาดอก
แม่น
เพราะเขาเจ้าข้าแต่ไปสาปา สดชื่นมากนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ร้านสวย ร่มรื่น